สวัสดีครับพบกับ23คนกระล่อน Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา ตอน 5 โมงเย็นนะครับ ก็มา test เหยื่อครับผมผสมเหยื่อใหม่ สูตรใหม่ครับ มา test เหยื่อ จะเข้าไม่เข้าก็ ไม่การันตีนะครับเพราะว่าบ่อนี้เชี่ยวมาก ธรรมชาตินะครับ หมายธรรมชาติ อย่างเขี้ยวครับตัวใหญ่ด้วย ปลาใหญ่เยอะ ได้อย่างเขี้ยวปลาเขี้ยว เหมือนปลาไม่เคยกินเหยื่อนะครับผม ก็มา3 คันนะครับ มาลองเหยื่อตอน 5 โมงเย็น ก็จะ ได้หรือไม่ก็มารอลุ้นกันต่อไปนะครับผม ปลาขึ้นน้ำเพียบเลยครับผมนี่เห็นไหม ปลาใหญ่ นะครับ ก็ บ่อมาเทสเหยื่อนะครับ จะเข้าหรือไม่ก็มาคอย ลุ้นกันต่อนะครับ อย่างมาตีทุ่นนะครับอย่างบริเวณข้างเคียงก็มีพวกคาราเกะ ก็มาจัด อาจจะเช่าพื้นที่ทำนะครับ ก็อยู่ข้างถนนนะฮะบ่อหมายนะครับ จะ ดีหรือไม่ดีก็มารอลุ้นกันนะครับ ตีทุ่นลอยอย่างเดียวครับผมข้างล่างหินโสโครกเพียบนะฮะ กิ่งไม้อะไรเยอะนะครับ แต่ก่อนก็ทั้งหน้าดินอะไรโอ้แต่ก็เบ็ดขาดเพียบครับ บริเวณแถวนี้แต่ก่อนตีเบ็ดกันกระจายนะครับ ปลาขึ้นน้ำอยู่แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ นี่อีกแล้วครับ ปลาใหญ่ยังเยอะอยู่นะครับผม ปลายังไม่หมดง่ายนะฮะ หมายธรรมชาติครับ บริเวณก็มีคาราเกะ ใครชอบเสียงเพลงก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็น่ามานั่งฟังบ่อย <laughs> นั่งฟังบริเวณใกล้เคียงร้านเขานะครับ ก็มานั่งตกปลานี่แหละครับใกล้ๆร้านเขา ทดลองเหยื่อใหม่นะครับ สูตรลองสูตรตัวเอง ทุกครั้งก็สูตรตัวเองนะครับ นี่ก็สูตรใหม่ จะมาหรือไม่ก็มาคอยกันนะครับ3 คันครับวันนี้ สวัสดีครับ ออกตัวไหนวุ ยังบ่หัวเลยครับออกตัวไหนอ่ะ โอ้โหขึ้นน้ำแล้วครับ ขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับปลาขึ้นอยู่ตรงนี้ <laughs> ใกล้แล้วครับใกล้เข้าแล้วครับ <laughs> จะ มีชาวบ้าน บริเวณรู้จักกันนะครับมาทักทายว่าหมานไหมวันหวยออกวันที่1 ธันวาคม 63นะครับ <laughs> วันหวยออก ยังไม่รู้ว่าหวยออกอะไรเลยนะครับผม อาจจะดวงดีก็ได้ครับวันนี้ จากซวยมาแล้วโดนสุนัขกัด <laughs> วันนี้อาจจะโชคดีนะครับ3ตัวหน้ารางวัลใหญ่ก็ได้นะครับ สามตัวหน้า3ตัวหลัง หรืออาจจะ2ตัวหรือ จะเป็น2 3 4 5ก็ได้นะครับลอตเตอรี่นะฮะ ใครโชคดีวันนี้ก็ คงจะอิ่มเอมกันไปนะครับ มีความสุขใครรวยก็รวยนะครับผมใครจนก็ยังทำงานต่อไปครับ <laughs> พูดคำๆนะครับ ต้นไม้ แต่ก่อน ไม่ได้มานานนะครับ จนแต่ก่อนตัดออกนะฮะ ต้นไม้ขึ้นขนาดนี้ไม่ได้มานานขนาดไหนก็ว่ากันเอานะครับ จนต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็คงไม่ได้มาหลายเดือนนะครับ เกือบปีแล้วมั้งครับ น่าจะประมาณหลายเดือนอยู่ครับผมไม่ได้มา ก็มาคอยรอลุ้นกันต่อไปนะครับจะมาหรือไม่ นะครับผม ตอนนี้เวลาก็6 โมงเย็นนะครับ มืดแล้วมาตอน4 โมงกว่า5 โมงนะครับได้ก้อนเดียว ไม่อีกสักพักก็จะเก็บแล้วครับไม่มีไฟมาลองเหยื่อเฉยๆนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้าก็ว่ากันเอานะฮะ ถึงเข้ามาบริเวณใกล้เคียงก็ยังโอเคนะครับผมไม่กินเบ็ด แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้คงมาเก็บ ใหม่นะครับ ว่าเข้างานก็บ่ายๆวันนี้ก็มาตอนเช้าแทนแล้วกันครับ ปลาขึ้นดีแล้วครับตรงนี้นั้น วันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ รถวิ่งแรง <laughs> เร็วด้วย อยู่ติดถนนนะครับบ่อนี้ สะดวกสบายในการสัญจรนะครับ